เอ้ย มานั่งรถบัสไปซื้อของในตำบลนะ ออกหมู่บ้านละ นี่หมู่บ้านเฮาเนอะ สนามกีฬาในหมู่บ้านนะคะ แล้วเฮาจะ ในแหมข้างนึ่ง อันนี้ตางเดินไปในตำบล อันนี้นะ 3 กิโลนะ จะไปซาวน่าเจ้า จะไปซาวน่าแล้วจะไปซื้อกับข้าวเจ้า จะไปจ่ายตังค์ก๋าตั๋วตวย สองข้างทางนะคะ ระหว่างบ้านไปไตตำบลเจ้า บ้านบนเขาอะงามก่อ แต่ว่าไปเก็บผลไม้หลังเขานี่นะ อันนี้ของอีกด้านนึ่งนะ อุ้ย แดดก่ำลังออก แดดก่ำลังออก รถโล่งลึ่งนะคะ มีคนแค่สามคนสี่คนนึ่งครับ ป้ายนี้มีสองคน เดี๋ยวแหมป้ายกั๋นในตำบลแล้วค่ะ อันนี้หมู่กาเส้นเวกเด้อ